สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามา ดูต้นทุเรียนผมที่โดน แมงนะครับ กัด กินไปจนจะ เกือบหมดทั้งต้นนะครับวันนี้ดีที่ยัง ฉีดไอ้นี่ เดี๋ยวผมจำชื่อตัวยาไม่ได้นะ หยุดไว้ทันนะครับ ไม่งั้นมันกินใบไปหมดนะครับ มันเป็นหนอน นี่ครับ ดูใบทุเรียนผม ต้นนี้ทุเรียน 2 ปีกว่า นี่ครับ ไม่ทราบว่าทุเรียนส่วนไหนเป็นเหมือนผมบ้างนะครับ <coughs> เสียงอาจจะไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับ ดูที่สวนผม โดนนะ ฝั่งนี้โดนเกือบหมดเลยนะครับ ดูครับ นี่ทุเรียนผมต้นนี้2 ปีกว่า พอได้ฉีดยา ป้องกันไอ้หนอน พวกเจาะใบเจาะกินน้ำเลี้ยงเจาะอะไรเข้าไปนะครับ ยอดเริ่มแตกแล้ว นี่ครับ นี่ครับยอดเริ่มแตกยอดให้เห็นแล้ว คือ เริ่มฟื้นตัวดีแล้ว ตอนแรกผมใช้ ไอ้นูกาดนะครับ เอาไม่อยู่นะครับ ยอดป้องกันได้แค่พวก หนอนแล้วก็ไอ้พวกไอ้ปวกพวกอะไรนะครับ แต่พวกหนอนกินใบเนี่ยมันป้องกันไม่ได้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ดูยอดเริ่มแตก แต่ไอ้ยาที่ผมใช้เนี่ยยอมรับว่า ใช้ได้ดีนะครับ ยอมรับโอเคอยู่ ตอบสนองกับทุเรียนเร็วมากครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผม ท้ายคลิปเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเป็นยายี่ห้ออะไรหาซื้อได้ตามตลาดนะครับ ผมแค่เอามาทดลองนะครับว่ามันจะโอเคไหมก็มันเป็นทั้งยาทั้งปุ๋ยครับ บำรุงไปในตัวนะ ก็ถือว่า ใช้ดีในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนที่ผมให้ ระบบน้ำหยดนะทุเรียน2 ปีกว่าผมจะให้น้ำนานหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะให้น้ำประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ให้มันเพราะหน้านี้มันร้อนร้อนจัดนะครับ ให้ดินมันแฉะๆไว้เลยนะครับ บางคนบอกว่า พี่ให้น้ำทุเรียนแบบนี้ทุเรียน ไม่ตายเหรอให้น้ำ ใกล้รากเกินไปทุเรียนมันจะรากเน่าหรือเปล่า มันอยู่ที่เราทำโคนให้เขาครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ทำโคนนะครับ นี่ครับดูยอดกำลังแตกยอดสวยมากนะครับ หลังจากที่มันฟื้นนะครับ แล้วผมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนึงเป็นทุเรียน3 ปี นะครับ อันนี้ก็มังคุด มังคุดก็เริ่ม ผมก็ฉีดเหมือนกันนะครับนี่ เริ่มใบเขียวแล้ว นะครับมังคุด อันนี้เป็นทุเรียน3 ปีกว่า ต้นนี้ไม่มีปัญหา ใบเขียวงามดีนะครับต้นนี้ไม่มีปัญหาอะไร ต้นนี้ผมก็ฉีด เหมือนกันหมดนะครับต้นนี้ นี่ครับใบ ดูการให้น้ำของผมนะ ต้นผมเปิด ประมาณกับ10 นาทีแล้วนะครับต้นนี้ ดูการแตกใบแตกยอดนะครับของเขา ผมยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับอันนี้หนาดี นี่มาดู ต้นนี้นี่เป็นทุเรียนป่วย นะครับทุเรียนต้นนี้ ขาดน้ำ แล้วก็โดนเชื้อรามา ตอนแรกจะตายหมดแล้ว แต่ตอนนี้ใบ เริ่มแตกยอด นี่ครับโดนเพลี้ยไฟลง นี่ครับ เริ่มฟื้น นะครับมันเริ่มฟื้นกลับมานะครับ ตอนแรกเกิดจากใบ ไม่กี่ใบนะครับมันเริ่มแห้งเนี่ย นี่ครับ ตอนแรกมันเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับพอผม ใช้ตัวนี้ฉีดเข้าไปนะครับ นี่ครับผลลัพธ์ที่ได้ ยอดมันเริ่มแตก เห็นไหมครับ อันนี้ทุเรียนเนี่ยครับยอดมันเริ่มแตกยอดหมดแล้วข้างบนนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะครับกำลังฟื้นนะครับ แล้วก็ต้นนี้ผมก็ฉีดเหมือนกันนะครับมาดู ทุเรียนหลินกะหลง นี่ ครับ โตช้าแต่ว่า กำลังโตนะครับดูยอดแตกสวยงามมาก นะครับ ตอนนี้ ผมคิดว่ามันจะไม่โตแล้วนะครับต้นนี้ ไปดูการแตกยอดของเขาเลยครับ เริ่ม อันนี้ทุเรียนปีกว่า นะครับ ลิ้นกระลงนะครับ <coughs> มาดูก้านยาว นี่ ก้านยาวต้นนี้ วัชพืชที่อยู่ใกล้ๆเขานะครับ เอาออกให้หมดนะครับ ก้านยาวต้นนี้ตอนแรกจะไม่รอดแล้วนะครับ เพราะว่าปลูกติดถนน รถถอยมาชนนะครับ ชนต้นหักหมดเลยนะครับ นี่พอต้นหักหมดผมก็เลยเอา ถังพลาสติกมาครอบไว้ นะครับ ดูซิว่ายังให้น้ำเขาอยู่นะครับ ว่าเขาจะขึ้นไหม สุดท้ายเขาก็ขึ้นนะครับ เขาก็เกิดค่อยๆแตกยอดขึ้นมา เหลือกิ่งเดียวนะครับ เท่า นิ้วชี้นี่ครับ ที่มันแตกนะครับ มันค่อยๆขึ้นมานะครับ นี่ครับ ดู ก้านยาวนะครับ กิ่งสวย ยอดสวย แตกยอด แล้วนี่ผม ลงยาตัวนั้นพร้อมกันนะครับ ฉีดพร้อมกันเลย ยอดก็ กำลังเริ่มเดิน เริ่มแตกยอดอ่อนๆให้เห็นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ใครที่ปลูกทุเรียนอยู่นะครับ ต้องใส่ใจนะครับ พวกนี้ต้องใส่ใจจริงๆนะครับ ดูครับเนี่ย ต้นนี้ผมก็ฉีดเหมือนกัน นี่ครับ ยอดแตกละ เริ่มแตกยอดให้เห็นละ นี่ครับ ฉีดลงฉีดยาวันเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่ยอดแตก นะครับ ข้างบน ต้นนี้3 ปีนะครับ แตกยอดหมดแล้ว ได้ยาตัวนี้เข้าไปก็ฟื้น ถือว่าฟื้นได้ดีนะครับ การให้น้ำของผมก็จะให้เหมือนกันหมด นะครับ ยาที่ผมจะแนะนำนะครับ ฉีดได้ ผสมใส่น้ำกับ20 ลิตรนะครับ ต่อ2 ฝา นี่ครับ ใบพวกนี้เดี๋ยวมันก็เริ่มหายไปคอยดูเนี่ยครับ ผมจะมาถ่ายให้ดูอีก ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่รอดนะครับ นี่ครับ มันก็จะเริ่มหายไป โอเคครับ ท่าน เพื่อนเกษตรท่านไหนที่มีข้อสงสัยนะครับ ทักมาถามผมได้นะครับ สอบถามได้นะครับ ลงรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับว่า หาซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ยาตัวนี้เดี๋ยวผมจะถ่าย ยาตัวนี้ให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับทุเรียนเดี๋ยวผม มาอัปเดตให้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้นี่ครับผมให้ดู ต้นนี้นะครับ3 ปีกว่า สูงจะเท่าต้นเพกาแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ